อธิบดีกรมฝนหลวงสั่งปรับแผนตั้งหน่วยฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรเติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนอ่างเก็บน้ำในภาคใต้ตอนกลาง นายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพร้อมด้วยนายวีรวัฒน์อังสุพานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการนายราเชนศิลปะรายะรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านบริหารลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบแนวทางการปฏิบัติการฝนหลวงณหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกระบี่ภายในท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่โดยมีนายอนุวัฒน์หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นายสมปราดปรับสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับและร่วมประชุมรับฟังแผนและผลปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้
ท่านวีรวัฒน์อังสุภานิช รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการ ท่านราเชนศิลป รายะ รองอธิบดี เยี่ยมให้กำลังใจกับที่จะเชิญสื่อมวลชน
นายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ความต้องการน้ำในหลายพื้นที่ของภาคใต้ตอนกลางกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการเกษตรขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและมีความต้องการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำโดยเฉพาะสถานการณ์น้ำประปาในจังหวัดกระบี่ที่เริ่มวิกฤตโดยมีการสลับเครื่องสูบน้ำไปยังคลองกระบี่ใหญ่เพื่อผลิตน้ำประปาเนื่องจากปริมาณน้ำบริเวณนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนสถานประกอบการตามแหล่งท่องเที่ยวย่านการค้าเมืองกระบี่ต้องมีการเตรียมภาชนะเก็บกักน้ำไว้อุปโภคบริโภคในวันที่น้ำประปาไม่ไหลจึงได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ปรับแผนการทำงานจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกระบี่ณท่าอากาศยานนานาชาติอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่โดยใช้เครื่องบินขนาดกลางจำนวนสองลำปฏิบัติการช่วยบรรเทาปัญหาในพื้นที่เป้าหมายได้แก่จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดตรังและพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งจากการติดตามสภาพอากาศพบว่าเข้าเงื่อนไขการปฏิบัติการฝนหลวงหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกระบี่จึงมีแผนขึ้นบินปฏิบัติการโดยใช้สารฝนหลวงสูตรหนึ่งหรือเกลือแป้งจำนวน
ขึ้นบันทึกภาพการปฏิบัติ
หนึ่งพัน กิโลกรัมปฏิบัติการบริเวณจังหวัดกระบี่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีแผนขึ้นปฏิบัติการโดยใช้สารสูตรหนึ่งหรือเกลือแป้งจำนวนเจ็ดร้อยกิโลกรัมปฏิบัติการบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่โดยมีเป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตโดยจากการติดตามแนวโน้มสภาพอากาศพบว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีโอกาสปฏิบัติการฝนหลวงได้มากในเดือนเมษายนจึงมีแผนช่วยเหลือพื้นที่เป้าหมายได้แก่จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดตรังส่วนในเดือนพฤษภาคมโอกาสการเกิดฝนมีมากขึ้นจึงเป็นโอกาสดีที่จะช่วงชิงสภาพอากาศปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยให้สถานการณ์ความต้องการน้ำในพื้นที่การเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำกักเก็บในอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางดีขึ้นทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนสามารถขอรับบริการฝนหลวงได้ทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายโดยติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ต่อ สี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงเจ็ดภูมิภาคอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่หรือทางช่องทางโซเชียลมีเดียของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ภาคการเกษตรจังหวัดกระบี่แล้วก็พร้อมด้วยท่านรองสมปราดปราบสงคราม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านวีรวัฒน์อังสุภานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการท่านราเชนศิลปะรายะรองอธิบดีไปที่ลานจอดอากาศยานเพื่อที่จะ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าที่จะเชิญสื่อมวลชน ขึ้นบันทึกภาพการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ นะครับ